สวัสดีค่ะพี่น้องวันนี้มาเจอกันกับยายตุ๋ยอีกแล้วนะคะ อยู่ในสวน เสียง นกเสียงการ้องเจี้ยวจ้าเลยพี่น้องจ๋าเมื่อเช้านี้ยายตุ๋ยเดินออกมาสวน ปรากฏว่า นกประมาณ เกือบยี่สิบตัวได้มั้งพี่น้อง มันอยู่ในป่านะยายตุ๋ยป่าราสเบอร์รี่ยายตุ๋ย นี่เสียงร้องจี้เจี้ยวอยู่นี่ดอกกุหลาบสีเนี้ย สวยมากแต่ตอนนี้เริ่มแก่แล้วนะคะ เนี่ยเริ่มเริ่มจะโรยแล้วค่ะ ส่วนดอก โบตันก็ โรยแล้วนะคะตอนนี้แห้งแล้วค่ะ นี่เห็นไหม พอเขาแห้งเขาก็จะเป็นแบบนี้เนาะ นี่เขย่าเขย่าเงี้ยดูกลีบเขา กุหลาบสีแดง ดอกนี้คือ สีเขาจะสวยมากสีออกสีบานเย็น แต่ยายตุ๋ยก็ยังไม่รู้จักชื่อนะคะดอกเนี้ย ยังไม่ได้ไปค้นหาว่า ดอกนี้เขาชื่ออะไรเนาะมีเพื่อนๆคนไหนที่ รู้ชื่อดอกไม้ชนิดนี้ก็เขียนบอกยายตุ๋ยด้วยนะคะ มีเยอะเลยค่ะ ดูเสียงนกพี่น้องฟังเสียงนก ส่วนอันนี้ อันนี้ไม่ใช่ดอกไม้นะคะอันนี้จะเป็น อันนี้จะเป็นข้าวข้าวโอ๊ตหรือเปล่าคะอันเนี้ย ยายตุ๋ยก็ไม่รู้จักเนาะอันนี้น่าจะใช่นะคะเนี่ย เป็นข้าวโอ๊ตที่เขาเอามาทำให้เรากินนี่แหละพี่น้องจ๋าเนี่ย คือนกมัน ไปคาบเอาเมล็ดมันมา มากินแล้วมันก็ขี้ ในสวนยายตุ๋ยนี่ เก็บเอาไว้ให้เขากินเหมือนเดิมนะคะพอมันแห้งแล้วเดี๋ยวนกก็มากิน จริงๆแล้วก็สวยดีนะพี่น้อง นี่ ใกล้จะแก่แล้วพอแก่พอมันแห้งเลยเดี๋ยวนกก็มากิน ถ้าเรามีที่ปลูกเยอะๆนะพี่น้องเนี่ย ก็เหมือนกับการทำนาที่บ้านเราเนาะนี่ ปลูกง่ายมากเลย ไม่ต้องการน้ำนะพี่น้องเนี่ยยายตุ๋ยไม่เคยรดน้ำนะ มันก็ขึ้นของมันเองอย่างเงี้ย นี่ดอก Evening Primrose ยายตุ๋ย เริ่มจะบานแล้วนะคะแต่เขาจะบานช่วงเย็นๆนะคะเหมือนชื่อเขาเลยค่ะ มีเยอะเลยนี่เห็นไหม ยายตุ๋ยจะเอาไอ้นี่ให้ดูอีกที ตอนนั้นที่เอาให้เพื่อนๆดู ไอ้ต้น กุยช่ายยายตุ๋ยนี่แหละ เห็นไหม ที่ไอ้เพี้ยดำๆ เพี้ยดำๆมันมาเกาะ ยายตุ๋ยเอาไอ้นี่มารดนะพี่น้องจะเอา มี น้ำส้มนะ แล้วก็ เอ่อน้ำยาล้างจาน แล้วก็มีพริก มันตายนะพี่น้อง มันตายแต่ว่าผักยายตุ๋ยไม่ขึ้น เมื่อก่อนนี้มันจะเยอะกว่านี้ มันเกาะเยอะมากเลย เห็นไหม เนี่ย มันตาย แต่ตัวที่มันยังไม่ตายมันก็ยังมาเกาะอยู่พี่น้องจ๋า คิดว่า อีกไม่นานผักยายตุ๋ยก็คงขึ้นได้เนาะ ก็มีเพื่อนๆบางคนเขาบอกว่าให้เอา ไอเนี่ย เอาไฟมาจุดมันอะพี่น้องจ๋า เอากระดาษมาจุดไฟ เผาให้มันตายแล้วก็แต่ไอตัวไอหัวของผักเนี่ยมันก็ยังยังจะอยู่ข้างล่างมันก็ไม่ตาย แต่ยายตุ๋ยยังไม่ได้ลองดูแบบนั้นนะคะ เดี๋ยวจะลอง เพราะว่าอีกกระถางหนึ่งยายตุ๋ยยังไม่ได้ ยังไม่ได้รดนะคะ ก็คือ จะลอง ทำอย่างที่เพื่อนบอกเนาะ คือ เอาไฟมาจุด เนี่ยกระถางนี้แหละที่ยายตุ๋ยว่าจะลองทำอีกแบบหนึ่งอย่างที่เพื่อนเขาบอก มีเยอะเลยพี่น้องมันเกาะอยู่ตามใบ เต็มเลยนี่ ลำบากลำบนในการปลูกผักพี่น้องจ๋า ปลูกผลไม้ก็ไม่ได้กิน นกเยอะ ปลูกผักก็เพี้ยลง สงสัยจะต้องเลิกปลูกแล้วมั้งเนี่ยยายตุ๋ย วันนี้ยายตุ๋ย ยังไม่ได้มาเก็บผลไม้เลยนะคะ พี่น้องค่ะ เนี่ยมี ลูกที่สุก เยอะเหมือนกัน อันนี้ไม่ใช่ ราสเบอร์รี่นะคะ ราสเบอร์รี่ยายตุ๋ยก็มีสุกแล้วนะคะ แต่สุกยังไม่เยอะค่ะ คือ เมื่อวานนี้ยายตุ๋ยก็มาเก็บได้กะละมังเล็กๆเนาะ เหลือจากนกมันกินพี่น้องจ๋า นี่เริ่ม เริ่มจะสุก คือลูกประมาณนี้ยายตุ๋ยก็ยังไม่เก็บอะนะพี่น้องก็ กะว่าจะให้มันสุกให้มันฉ่ำสักหน่อยนึง เพราะว่าเก็บตอนนี้ก็คือมันยังเปรี้ยวอยู่ แต่พอเย็นๆยายตุ๋ยออกมาอีกทีหนึ่งก็คือ หมดนะคะ <laughs> ก็คือหมด มันมากิน เห็นลูกแดงๆหน่อยไม่ได้นะพี่น้อง เห็นลูกแดงๆมันก็มาเกาะ แต่ ยายตุ๋ยจะบอกให้ว่ามันก็เอาได้เฉพาะที่อยู่ด้านบนนะ <laughs> เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ เพราะว่า ราสเบอร์รี่ยายตุ๋ย มันจะอยู่ด้านล่างพี่น้อง มันอยู่ด้านล่าง เดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาเข้าไปดูนะ เดี๋ยวจะพามุดเข้าไปดู ด้านล่างมันจะมีมองเห็นสีแดงๆ ก็คือเวลายายตุ๋ยมาเก็บ ก็คือมามุดอยู่ใต้ใต้ร่มใบของราสเบอร์รี่เนาะ เพราะว่าอยู่ด้านบนนี้คือไม่ทันนกพี่น้อง <laughs> ก็คือให้นกกินอยู่ข้างบน ยายตุ๋ยก็กินอยู่ข้างล่าง โอ้ย เสียงเด็ก เสียงเด็กนักเรียนพี่น้อง เชื่อไหมว่าเวลายายตุ๋ยมาเก็บราสเบอร์รี่ ยายตุ๋ยก็จะมานั่งอยู่ ใต้ร่มของต้นราสเบอร์รี่อย่างเงี้ยพี่น้องจ๋าก็มีเก้าอี้อันเล็กๆแล้วเวลายายตุ๋ยมาเก็บยายตุ๋ยก็จะนั่งเอาเก้าอี้นี่แหละนั่งพี่น้องจ๋า <laughs> ตลกไหมแล้วก็แงนหน้าขึ้นมอง แงนหน้าขึ้นไปก็จะเห็น ราสเบอร์รี่ยายตุ๋ย <laughs> ไม่ร้อนนะคะพี่น้องค่ะยายตุ๋ยมาเก็บตอนที่แดดร้อนๆแต่ยายตุ๋ยก็ไม่ร้อนเพราะว่า เอ่อยายตุ๋ยอยู่ในร่มเนาะในร่มของต้นราสเบอร์รี่เนี่ยพี่น้องดู ไอ้ที่มันอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ย นกมันไม่เห็นหรอกพี่น้องจ๋ายายตุ๋ยก็จะได้กิน อ่าลูกที่มันอยู่ด้านล่างอย่างเงี้ยพี่น้องดูนี่เห็นไหม <laughs> อันนี้คือ นกมันไม่เห็นนะคะ นกไม่เห็นแต่ยายตุ๋ยเห็นเพราะว่ายายตุ๋ยมาซุ่มเก็บอยู่ด้านล่าง นี่เห็นไหมมันก็มีลูกให้ยายตุ๋ยเก็บอยู่นะคะพี่น้องคะ ก็มีเยอะเหมือนกันแต่ยายตุ๋ยไม่ได้ไม่ได้มาเก็บวันนี้เดี๋ยว เสร็จธุระข้างในบ้านก่อนยายตุ๋ยจะออกมา ที่ต้นมันหนาก็ เพราะว่า มันขึ้นมาใหม่อ่ะพี่น้องจ๊ะมันมี มันมี เอ่อหน่อที่ขึ้นใหม่เนาะ อันเนี้ยเห็นไหมไอ้ต้นสีเขียวๆเนี่ยคืออันที่มันขึ้นใหม่ยายตุ๋ยก็พยายามที่จะตัดออกให้มันเหลือ เอ่อเห็นไหมต้นแม่ของมันก็คือต้นที่มัน ต้นที่มันเอ่อมีผลผลิตให้ยายตุ๋ยเนาะต้นสีน้ำตาลเห็นไหม มันก็จะมีขึ้นมากอหนึ่งก็ประมาณ สามสี่หน่อยายตุ๋ยก็จะตัดเอาไว้ให้เหลืออยู่แค่หน่อเดียวเนาะ ให้เหลืออยู่อันเดียว เนี่ยเห็นไหม ให้เหลืออยู่อันละต้นแต่ปีนี้ ไม่เก็บเยอะพี่น้องจ๋าเพราะว่ามันลามเหลือเกิน <laughs> ลามปาม <laughs> มันลามเยอะมากเลยเดี๋ยวยายตุ๋ยจะพาไปดูอีกนะคะว่ามันดกขนาดไหนนะคะเดี๋ยวจะพาไปดู เนี่ยที่มันที่มันโน้มลงมาอย่างเงี้ย ก็เพราะว่ามันหนักนะคะพี่น้องค่ะหนักลูกของมัน หนักลูกของมันก็เลยโน้มลงมาอย่างเงี้ย เนี่ยมองออกไปข้างนอกพี่น้อง อันนี้คือสวนราสเบอร์รี่ของยายตุ๋ยนะคะ เพื่อนๆเห็นก็ไม่ต้องหัวเราะยายตุ๋ยนะคะว่าทำไม สวนราสเบอร์รี่ยายตุ๋ยเป็นแบบนี้ทำไมไม่ทำให้มันเป็นแถวเป็นแนวจะได้เก็บง่ายๆ ก็คืออย่างที่ยายตุ๋ยบอกไปอะเนาะว่า <laughs> มันขึ้นมายังไงยายตุ๋ยก็เก็บไว้อย่างนั้นพี่น้อง ยายตุ๋ยก็ ไม่ได้มา ตัดไม่ได้มาทำอะไรมันเนาะ นี่นี่นี่ลูกของมัน เดินเข้าสวนยายตุ๋ย ปกติก็จะถือกระมังถืออะไรมาด้วยพี่น้องแต่วันนี้ยายตุ๋ยมาตากผ้า ก็เลย เดินมาพาพี่น้องมาดูราสเบอร์รี่ยายตุ๋ยมาอัปเดตเนาะ มันยังไม่สุกนะคะคือถ้าช่วงที่มันสุกเยอะๆนี่โหแบบ เก็บไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะพี่น้องคะ ต้องรอรอให้มันสุกก่อนตอนนี้ก็คือ มาเก็บเอาไปแค่ไปกินตอนเช้าเฉยๆพี่น้อง นี่มีลูกแดงเยอะเหมือนกันวันนี้ เริ่มละเริ่มจะสุกแล้วพี่น้องไอ้ ที่ลูกแดงๆที่มองเห็นน่ะมันไม่ใช่ราสเบอร์รี่นะคะ นกมันไม่ชอบมันไม่ชอบกิน มันรู้ว่าอันไหน อร่อยไม่อร่อยแต่ยายตุ๋ยจริงๆแล้วยายตุ๋ยชอบ ไอ้ลูกเทเบอรี่นะพี่น้องเพราะว่า มันไม่เปรี้ยว แต่ราสเบอร์รี่เนี่ย เปรี้ยวนะคะ ยายตุ๋ยว่ามันเปรี้ยว ทั้งเสียงนกทั้งเสียงเด็ก <laughs> ยายตุ๋ยไม่เหงานะพี่น้อง มี สกุณา ร้องเป็นเพื่อนแล้วก็เสียงเด็กนักเรียนเจียวจ้าวกันไปหมด เข้ามาอยู่ในสวนนี่คือ ความสุขนะคะ หนักมาก กิ่งมัน ห้อยลงไปข้างล่างเลยพี่น้องจ๋าก็ดีแล้วแหละ <laughs> นกจะได้มองไม่เห็น โอ้โหอันนี้ อันนี้พี่น้องเดี๋ยว เดี๋ยวจะตุ้ยจะเอาให้ดูกิ่งนี้ อือหือ มันเยอะมัน มันหนักกับพี่น้องจ๋า มันหนัก หนักลูกมัน ยายตุ๋ยก็พามาดูแต่ผลไม้นะพี่น้องเนาะ กิ่งนี้โอ้ย กิ่งนี้ดูสิ มันหนัก แต่ละกิ่ง ดกๆทั้งนั้นเลยพี่น้อง พ่อใหญ่เขาบอกยายตุ๋ยว่าเมื่อก่อนเขาก็เคยปลูกราสเบอร์รี่เหมือนกัน แต่เขาก็ไม่ได้ทำเหมือนยายตุ๋ยนะคะ พี่น้องคะเพราะว่าเขาจะมีมีหลักมีเสาแล้วก็เขาจะปลูกเอาไว้เสาละต้น แล้วก็ราสเบอร์รี่ของเขานี่จะงามมากเลยพ่อใหญ่บอกต้นใหญ่แล้วก็ลูกใหญ่ หวาน เพราะว่าคือมันไม่ได้อยู่เบียดกันเหมือนที่ยายตุ๋ยทำ <laughs> ทุกวันนี้พี่น้องจ๋าก็คือ ใครใครเห็นก็คงจะงงนะว่าเอ้ยยายตุ๋ยปลูกราสเบอร์รี่แบบไหนเนี่ยก็คือ เวลาเก็บยายตุ๋ยต้องมุด <laughs> ไม่เป็นระเบียบอ่ะพี่น้องจ๋าเก็บเอาไว้หมดทุกต้นก็อย่างนี้แหละ แต่มันก็โอเคนะ ก็คือ กันกันมดไอ้กันนก ได้อีกระดับหนึ่งเลยแหละเนี่ยยายตุ๋ยจะต้องมาเด็ดใบมันนะพี่น้องจ๋ามาเด็ดใบออกเพราะว่าใบมันไปคลุมมากคลุมแล้วทีนี้ลูกของมันที่อยู่ด้านล่างมันก็ไม่เห็นแสงเนาะยายตุ๋ยกลัวว่ามันจะไม่โต ก็จะมาเด็ด <laughs> อันนี้คือความคิดของยายตุ๋ยเองนะคะ ก็จะมาเด็ดใบออกให้มันได้แบบได้รับแสงอะเนาะเนี่ยดูสิพี่น้องเอ้ยดู ลูกมันดกมาก ความสุขของยายตุ๋ยนะคะ ก็มาแบ่งให้เพื่อนๆได้ชมความสุขที่ยายตุ๋ยเจอ <laughs> ในสวน ขอบคุณมากนะคะ เดี๋ยวเจอกันวันหลังยายตุ๋ยจะพามาเก็บตอนที่มันเยอะๆนะคะ ดูแลสุขภาพนะคะทุกคน วันนี้อากาศร้อนมากๆเลย เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีค่ะ
Oh, Chawee's living the simple life, singing songs to her husband, dancing in the moonlight. She's got dirt on her hands and love in her heart. A lady in Cambridge.